สงครามเป็นสัญลักษณ์แห่งความขัดแย้งและการสูญเสีย ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่มันได้เกิดขึ้นแล้วหลายครั้งในหน้าประวัติศาสตร์ หนึ่งในนั้นคือ กรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส หรือสงครามฝรั่งเศสไทย ซึ่งเราเรียกกันติดปากว่า สงครามอินโดจีน ดาบปลายปืน5 เล่มที่ผสานเป็นหนึ่งเดียว กับรูปปั้นหล่อทองแดงขนาด2 เท่าของคนธรรมดา เป็นตัวแทนของทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ และพลเรือน กับรายชื่อผู้เสียชีวิตจากสงครามอินโดจีน ถูกจารึกไว้ณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ตั้งตระหง่านอยู่นี้ วีรกรรมและวีรบุรุษ นั่นคือความภูมิใจที่หลงเหลือจากร่องรอยของสงคราม ในยุคการล่าอาณานิคม ระหว่างพุทธศักราช 2430 ถึงพุทธศักราช 2450 ไทยต้องเสียดินแดนบางส่วนให้กับฝรั่งเศส รวม 5 ครั้ง เพื่อรักษาเอกราชไว้ แต่คนไทยทั้งประเทศยังเฝ้ารอเวลาที่จะได้พื้นที่กว่า 480,000 ตารางกิโลเมตรที่สูญเสียไปนั้นกลับคืน พุทธศักราช 2479 ความพยายามครั้งแรกของการเจรจาได้เริ่มขึ้น เมื่อรัฐบาลไทยยื่นข้อเสนอขอปรับปรุงเส้นเขตแดน แต่ฝรั่งเศสต่อรองว่าให้รอไว้เจรจากันเมื่อจะทำสัญญาเกี่ยวกับอินโดจีน หลังจากนั้นการเจรจาได้เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ทำให้สถานการณ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ทวีความตึงเครียดขึ้น กันยายน พุทธศักราช 2483 เครื่องบินรบของฝรั่งเศสเริ่มบินล่วงล้ำเขตน่านฟ้าไทย ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงเข้ามาในเขตจังหวัดนครพนมบ่อยครั้ง จนนำไปสู่การสู้รบ สงครามอย่างไม่เป็นทางการจึงเริ่มอุบัติขึ้น 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2483 นิสิตนักศึกษาและประชาชนไทย ได้รวมตัวกันเดินขบวนสนับสนุนให้รัฐบาลดำเนินการเรียกร้องดินแดนกลับคืนจากฝรั่งเศส ประเทศที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำสงครามจากการล่าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสรู้ดีว่า ในตอนนั้น ผลจากสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้จำนวนทหารของพวกเขาไม่เพียงพอที่จะวางกำลังได้ตลอดแนวชายแดนติดกับประเทศไทย พวกเขาจึงแก้ปัญหาด้วยการวางแผนตรึงกำลังเฉพาะจุดที่คาดว่าจะเผชิญหน้ากับกองทัพไทย 12:07 น.ของวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2483 เครื่องบินโปเตสของฝรั่งเศส บินรุกล้ำเข้ามาถ่ายรูปสถานที่ราชการในจังหวัดนครพนม พันจ่าอากาศเอกทองใบพันสบาย นำเครื่องบินฮอก3ออกปฏิบัติภารกิจบินขับไล่ และยิงไป 21 นัด จนฝ่ายตรงข้ามต้องลดระดับต่ำลง และบินหลบไปในช่องเขา ขวัญและกำลังใจของบรรดาเหล่าทหารประชาชน โดยเฉพาะชาวนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงเริ่มดีขึ้น เพราะเหตุการณ์การสู้รบที่ผ่านมา ทำให้เห็นถึงความพยายามอันกล้าหาญ แม้จะใหม่กับการรบทางอากาศ แต่เสืออากาศไทย พร้อมเผชิญหน้ากับผู้รุกรานที่เหนือกว่าทุกนาที28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2483 การต่อสู้ทางอากาศครั้งแรกของไทย ได้ถูกจารึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ เครื่องบินโปเตส 1 เครื่อง พร้อมกับเครื่องบินโมราน 5 เครื่องของฝรั่งเศส บินเข้ามาทางทิศใต้ของจังหวัดนครพนม เสียงดังกระหึ่มของเครื่องยนต์ ทำให้นายเรืออากาศตรีสานิตนวลมณี และจ่าอากาศโทประยูรสุกุมลจันทร์ ต้องผละจากอาหารเช้าวิ่งไปประจำเครื่อง เครื่องบินคอแซคู่ใจของนายเรืออากาศตรีสานิตนวลมณี ทะยานขึ้นฟ้า และเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็ว ด้านหลังมีคู่หูอย่างจ่าอากาศโทประยูรสุกุมลจันทร์ บรรจุกระสุนปืนพร้อมยิง เวลาแห่งการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือด ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามปักหัวดำลงมายิงเราจากมุมสูง แล้วดึงเครื่องขึ้น นั่นเป็นโอกาสเหมาะเพราะทำให้มีมุมยิงกว้างพอที่กระสุนปืนกล 97 นัด จะถูกยิงสาดไปยังเครื่องบินโมราน 5 เครื่องนั้นอย่างถนัดมือ
ปืนน่าจะมีมุมอับในการยิงอยู่มุมหนึ่ง คือมุมซึ่งอยู่ตรงท้ายพอดี เพราะว่ามันจะติดหางเสือของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเงยเครื่องขึ้นนะครับก็เท่ากับกดหางเครื่องบินลง เราจะมีมุมยิงกว้างขึ้น
สิ่งที่ทำให้หัวใจของจ่าอากาศโทประยูรต้องเต้นแรงกว่าเดิม คือภาพเครื่องบินเครื่องหนึ่งของฝรั่งเศส ม้วนตัวดิ่งลงสู่พื้น ซึ่งหมายความว่ากระสุนจำนวน1ใน 97 นัดนั้นสำเร็จผล
ตอนแรกๆนั้นพอขึ้นไปพ่อก็บอกว่าถูกรุมยิง มาจากทุกทิศทุกทางเพราะเครื่องบินเขามีทั้งประสิทธิภาพมีสมรรถนะแล้วก็มีจำนวนที่มากกว่า แต่เมื่อ ยิงสู้กันไปสักพักหนึ่งคุณพ่อบอกว่า ฉันตั้งใจใหม่ว่าฉันต้องจับมันเครื่องเดียวถ้ายิงมั่วอย่างนี้หลายๆเครื่องฉันคงยิงไม่ถูก ฉันก็เลยตั้งสติแล้วก็ทำตามความคิด
เมื่อกระสุนหมด นายเรืออากาศตรีสานิตนวลมณี พยายามนำเครื่องบินกลับเข้ามาในเขตจังหวัดนครพนม โดยมีเครื่องบินข้าศึกไล่ตามอย่างกระชั้นชิด พันจ่าอากาศเอกทองใบพันสบาย และจ่าอากาศเอกนามพุ่มรุ่งเรือง ได้นำเครื่องบินฮอก3เข้าสกัดกั้น ยุทธเวหาครั้งแรกของประเทศไทย ปิดฉากลงโดยที่ฝ่ายไทยมิได้รับอันตราย รุ่งเช้าของวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 กองทัพอากาศไทย ส่งเครื่องบินฝูงใหญ่ไปโจมตีนครเวียงจันทร์ วันนั้นเครื่องบินคอแซที่นายเรืออากาศโทสานิตนวลมณีทำหน้าที่นักบิน และจ่าอากาศเอกเฉลิมดำสำริดเป็นพลปืนหลัง ได้เข้าโจมตีที่ตั้งทางทหารของฝ่ายตรงข้าม แต่ถูกระดมยิงจากภาคพื้น โดนถังเชื้อเพลิงทะลุและเกิดไฟไหม้ จ่าอากาศเอกเฉลิมเสียชีวิต ส่วนนายเรืออากาศโทสานิตถูกกระสุนที่หัวเข่า ได้พยายามบินประคองเครื่องกลับมาฝั่งไทย จนถูกไฟลวก ต้องโดดร่มลงในหนองน้ำ บริเวณบ้านพรานพร้าวอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ก่อนถูกนำตัวมารักษายังโรงพยาบาลทหารกรุงเทพ
ท่านเป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวแล้วก็ ตัดสินใจอะไรด้วยความรวดเร็วผมมีโอกาสได้เจอคุณแม่คุณสานิตที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับท่านกอดผมแล้วท่านก็ร้องไห้ว่าท่านจำได้คุณพ่อไปที่บ้านบ่อยๆท่านมีความภาคภูมิใจในตัวลูกของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับคือวันที่เผาศพเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับมาเป็นผู้เดินนำหน้าขบวนศพในวันฌาปนกิจนะครับ
ข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ของนายนาวาอากาศตรีสานิตนวลมณี นำความเศร้ามาสู่คนไทย แต่วีรกรรมของนายทหารกล้าผู้นี้ ก็ได้ถูกบันทึกไว้ในใจของพวกเราเช่นกัน 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 เวลา 1 นาฬิกา นายเรืออากาศตรีจวนสุขเสริม ผู้บังคับหมวดบินที่ 1 ฝูงบินขับไล่ที่ 70 นครพนม ได้รับแจ้งว่า ฝูงบินทิ้งระเบิดของฝรั่งเศสกำลังบินเข้ามา แม้รู้ดีว่าสมรรถนะและอาวุธของเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามเหนือกว่า แต่ด้วยความกล้าหาญและสัญชาตญาณของนักรบ จึงตัดสินใจนำเครื่องบินฮอก 3 ขึ้นบินขับไล่ในทันที จนในที่สุดถูกฝ่ายตรงข้ามยิงตกที่บ้านตาด และประเทศไทย ได้สูญเสียวีรบุรุษของชาติไปอีกหนึ่งท่าน การรบได้เปิดฉากขึ้นอีกครั้งในวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2484 เครื่องบินฮอก 75 3 เครื่อง บินคุ้มกันเครื่องบินนางโงย่า 24 เครื่องของไทย กลับจากการทิ้งระเบิดที่เมืองพระตะบองและเสียมราช ขณะบินผ่านนครวัดเพื่อกลับดอนเมือง เครื่องบินโมราน 4 เครื่องวิ่งขึ้นจากสีมราชตามมา นายเรืออากาศตรีผันสุวรรณรักษ์ ตัดสินใจนำเครื่องบินฮอก 75 เข้าโจมตี โดยมีจ่าอากาศเอกทองอยู่เกียรติบุตรเกาะหมู่ตามลงไปด้วย ส่วนจ่าอากาศเอกทองคำเปล่งขำก็ยังคงบินคุ้มกันต่อไป นายเรืออากาศตรีผันสุวรรณรักษ์เกรงว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของไทยจะถูกโจมตี จึงสั่งให้จ่าอากาศเอกทองอยู่ กลับไปคุ้มกันเครื่องนาโงย่า ส่วนตนเองเข้าปะทะกับเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามทั้ง4เครื่องเพื่อถ่วงเวลา และบินไล่กันมาจนถึงศรีโสพล เครื่องบินของฝรั่งเศสจึงบินกลับไป แม้ฮอก75ของไทยจะโดนยิง แต่ก็สามารถคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่ให้ถูกโจมตีได้10 มกราคม พุทธศักราช 2484 เหล่าทหารกล้าภายใต้ชื่อฝูงบินพิบูลสงคราม นำเครื่องบินนางโงย่าปฏิบัติภารกิจโจมตีทางอากาศที่สนามบินนครวัด โดยการนำของนายนาวาอากาศโทขุนรณนภาการ พร้อมนักบินที่ปรากฏชื่อประกอบด้วย นายนาวาอากาศตรีหม่อมเจ้ารังสิยากรอาภากร นายเรืออากาศโทมานพสุริยะ นายเรืออากาศโทชุมสายเอกฉันท์ พันจ่าอากาศเอกสว่างพัดทอง พันจ่าอากาศโทสำราญโกมลวิภาส พันจ่าอากาศโทจรูนกฤษณราช พันจ่าอากาศโทบุญเยี่ยมปั้นสุขสวัสดิ์ พันจ่าอากาศตรีบุญสุขสบาย จ่าอากาศเอกเกษมสินธุวรรณะ จ่าอากาศเอกแววจันทสร โดยมีเครื่องบินฮอก75อีก2เครื่อง ทำการบินคุ้มกัน ได้แก่ พันจ่าอากาศเอกสังวานวรทรัพย์ และจ่าอากาศเอกทองคำเปล่งขำ
คุณพ่อผมเนี่ยนะก็ได้รับ มอบหมายเลยนะว่าให้โจมตี ที่ตั้ง นะครับยุทธศาสตร์นะฮะเช่นสนามบิน หน่วยบินที่มีฝรั่งนะฮะหน่วยบินที่ระเบิดของฝรั่งเศสที่มีฝรั่งนะครับ เครื่องบินของฝรั่งเศสในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีประมาณ100เครื่องนะครับแต่เป็นเครื่องบินขับไล่ เป็นเครื่องบินลาดตระเวนติดอาวุธและเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยประมาณ60เครื่องนะครับก็สูสีกันเราก็มี นาโกย่าเนี่ย24 เครื่องนะครับ24 เครื่องนะครับประมาณนี้นะฮะ
ครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่เราต้องสูญเสียนักบินผู้กล้าไปในสมรภูมิรบ เมื่อเครื่องบินของพันจ่าอากาศโทบุญเยี่ยมปั้นสุขสวัสดิ์ และพันจ่าอากาศตรีบุญสุขสบายถูกยิงตก 24 มกราคม พุทธศักราช 2484 เมืองต่างๆแถบทะเลสาบเขมร ดังสนั่นไปด้วยเสียงระเบิดจากเครื่องบินทิ้งระเบิดนางโงย่า 9 เครื่อง ซึ่งบินคุ้มกันโดยเครื่องบินฮอก 75 3 เครื่อง จากการบัญชาการของนายนาวาอากาศโทขุนรณนภากาศ และนายเรืออากาศโททวีจุลทรัพย์ ในขณะเดียวกันทางเสมราช ก็ถูกโจมตีจากเครื่องบินทิ้งระเบิดมาติน 3 เครื่อง โดยมีเครื่องบินฮอก 75 3 เครื่อง บินคุ้มกันอยู่เช่นกัน เครื่องบินของจ่าอากาศเอกแววจันทสรที่มีพันจ่าอากาศเอกสายบัวมดีสอนเป็นพลปืนหลัง ได้เข้าโจมตีทิ้งระเบิดที่กำปงเกียง แม้จะต้องสู้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามไปด้วยก็ตาม แต่ภารกิจครั้งนี้ก็ประสบผลสำเร็จ ทางด้านเครื่องของจ่าอากาศเอกเกษมสินธุวรรณะ ซึ่งมีจ่าอากาศเอกจาดอ่ำละออ ทำหน้าที่เป็นพลปืนหลังให้นั้น แม้จะต้องต่อสู้เป็นเวลานานจนถูกกระสุนฝ่ายตรงข้ามหลายนัด หนึ่งในนั้นเจาะเข้าที่ข้อมือของจ่าอากาศเอกจาด แต่ในที่สุดภารกิจของพวกเขา ก็บรรลุเป้าหมาย วีรกรรมอันหาญกล้ายังไม่สิ้นสุดลง เมื่อนายนาวาอากาศโทขุนรณนภากาศ บินแยกหมู่ไปเครื่องเดียวเพื่อสังเกตการและถ่ายภาพสนามบินของฝ่ายตรงข้าม
เป็นที่น่าสังเกตว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปปฏิบัติการในดินแดนอินโดจีนเราก็ จะถูกเครื่องบินข้าศึกขึ้นมาขับไล่สกัดกั้นเราทุกครั้งท่านขุนรณนภากาศท่านคิดว่าจะต้องมีสนามบินอะไรสักแห่งหนึ่งซึ่งไม่ปรากฏในรายชื่อของเราคือพูดง่ายว่าเราไม่ทราบนั่นเอง ที่ฝรั่งเศสได้สร้างขึ้นไว้ แล้วก็ปรากฏว่าจริงๆในหลักฐานของฝรั่งเศสเองก็พูดว่าเขาได้สร้างสนามบินแห่งหนึ่งเอาไว้ที่เมืองเปรุป ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่พบนะครับว่าเมืองเปรุปใน ที่ฝรั่งเศสเรียกเนี่ยมันตรงกับชื่อเมืองอะไรในภาษาไทย แต่ว่าสนามบินแห่งนี้เขาได้นำเครื่องบินขับไล่แบบโมรานไปซุกซ่อนเอาไว้ แล้วก็สามารถใช้สนามบินเนี่ย เป็นสถานที่ขึ้นลงของเครื่องบินขับไล่เพื่อมาขัดขวางการปฏิบัติภารกิจของเราได้ ตลอดในช่วงปลายสงครามเพราะฉะนั้นจึงเป็นความจำเป็นอยู่เองที่ทางขุนรณนภากาศท่านจะต้องหาสนามบินแห่งนี้ให้พบเพื่อจะได้ทำพิกัดเป้าหมายและส่งเครื่องบินมาทำลายในโอกาสต่อไป
เสร็จภารกิจในการถ่ายรูปแล้วท่านก็ ไต่ขึ้นนะฮะบินไต่ขึ้นหาระยะสูงนะครับ พลปุหลังก็ตะโกนบอกว่าโมรานเดิมทีก็นึกว่าเป็นเครื่องคุ้มกันท่านนะเป็นเครื่องฮอกแต่นี้โมราน4เครื่องนี้เข้ามาโจมตีเครื่องคุณพ่อผมเนี่ยเนื่องจากว่าความเร็วมากกว่านะมาความเร็วมากกว่าคล่องตัวมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ท่านก็เหมือนกับว่าทำ dogfight นะฮะคือ dogfight ในระยะสูงที่ท่านได้เปรียบนะครับ บางครั้งท่านก็ต้อง เร่งเครื่องนะครับจนกระทั่งความร้อนหัวกระบอกสูบเนี่ย มันถึงจุดอันตรายนะครับ เศสก็จะรู้ว่าณตรงนี้ท่านต้องผ่อนนะก็เข้าโจมตีท่านนะครับตอนหลังท่านเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ คือ ถ้ามาปุ๊บท่านบินหาเลยนะครับบินแบบชนกันเลยนะแบบคามิกาเซ่เลยนะครับฝรั่งเศสก็กลัวนะครับก็ผละไปนะฮะก็ตรงนี้เป็นวีรกรรมในการรบที่ทำให้ท่านได้เหรียญกล้าหาญนะครับ
หลังจากเสียงปืนและระเบิดสงบลงไม่กี่ชั่วโมง ในเย็นวันนั้น ฝูงบินขับไล่ที่ 80 บินลาดตระเวนชายแดนด้านอรัญประเทศด้วยเครื่องบินฮอก2พบเข้ากับเครื่องของฝ่ายตรงข้าม นายเรืออากาศเอกเฉลิมเกียรติวัฒนางกูล เข้าโจมตีเครื่องบินโปเตสตัวต่อตัว โดยอาศัยแสงจากพระอาทิตย์ทางด้านหลังทำลายการมองเห็นของข้าศึก ส่วนลูกหมู่ทั้งสองคือจ่าอากาศเอกละออจาตกานนท์ และจ่าอากาศเอกศักดิ์อินปุระ เข้าต่อสู้กับเครื่องบินโมราน3เครื่อง
คุณชกสมัยก่อนที่ใช่สามเครื่อง คุณเฉลิมเกียรติเป็นหัวหน้าหมู่ ศักดิ์อินบุระผมเป็นลูกหมู่ เครื่องหนึ่งตามที่คุณเฉลิมเกียรติที่ได้ เครื่องกินที่ระเบิด ตอนที่ลงโจมตีเครื่องที่ระเบิดเนี่ย เครื่องไปกลับไล่เครื่อง เลี้ยวกลับไปตักเขาก็ตามไป มีเหลืออีกสองเครื่อง ผมก็ ลงกับผมสองเครื่อง
นายเรืออากาศเอกเฉลิมเกียรติยิงพลปืนหลังของเครื่องบินโปเตสเสียชีวิต ส่วนนักบินนำเครื่องบินหายไปกับความมืด และพบซากตกอยู่ในเวลาต่อมา 27 มกราคม พุทธศักราช 2484 แถลงการจากรัฐบาลไทย โดยพลตรีหลวงพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีคำสั่งให้ยุติการรบเพื่อทำการเจรจาตกลงปัญหาเรื่องการปรับปรุงเขตแดน โดยมีรัฐบาลญี่ปุ่นทำหน้าที่เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย ซึ่งมีผลให้ประเทศไทยได้รับดินแดนบางส่วนกลับคืนมา เสืออากาศจากสงครามครั้งนี้ ได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มกล้าหาญ และเหรียญกล้าหาญอย่างสมเกียรติ วีรกรรมของทหารกล้าผู้มีจิตวิญญาณแห่งความรักชาติ ได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์และความทรงจำของคนไทย ในฐานะวีรบุรุษ
อยากเห็นทหารอากาศที่เจริญรุ่งเรือง99 ปีแล้วครับ เราพูดอย่างนั้นนะครับไม่กองทัพอากาศด้วย
ผลจากสงครามในครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญของกำลังทางอากาศในการปกป้องประเทศ แม้เป็นการทำสงครามทางอากาศครั้งแรก แต่กองทัพอากาศไทย ได้ปฏิบัติภารกิจการรบอย่างองอาจ ด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ยอมสละชีพเพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้มั่นคงสืบมาจนปัจจุบัน